ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องจุติราชันเซียนสวรรค์แห่งนครในตอนที่ 8 กันแล้วนะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม ห่าเอ้ยหมาจรจัดที่ไหนกันวะ กล้ามาขัดจังหวะฉัน แกเป็นใครวะ ใครใช้ให้แกเข้ามา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกล้ามากเลยนะไอ้หนู รู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใคร ฉันจะให้โอกาสแกรีบไสหัวออกไปซะ ไม่งั้นฉันจะให้คนมาฆ่าแก นายรีบหนี ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไงวะ ได้ในเมื่อแกอยากตาย ฉันก็จะสงเคราะห์ให้ อย่านะ รออะไรอยู่ รีบหนีไปเร็วเข้า หลีกไป อ้า เฮ้อใหญ่นี่ แกไอ้หน้าตี๋อยากตายใช่ไหม ฉันขอเตือนแกให้ปล่อยมือซะ ไม่งั้นฉันจะให้แกกินข้าวแดงไปตลอดชีวิต ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ แกคิดจะทำอะไรฉัน ถ้าวันนี้แกกล้าทำอะไรฉันละก็ พรุ่งนี้ฉันจะให้คนไปฆ่าแก ไม่มีพรุ่งนี้สำหรับแกหรอก ดีนะที่ควบคุมพลังไว้ได้ ไม่ได้เผาห้องไปด้วย วุ่นวายจริงๆ เออ อา อา เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเป็นนายหวังฟูล่ะ เธอไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวพอยาหมดฤทธิ์เธอก็รีบไปให้พ้นหน้าฉันซะ อะไรนะ ฤทธิ์ยา เธอถูกวางยา ฉันให้เวลาเธอมากสุดอีก15 นาที ฉันจะไม่พูดซ้ำ นิสัยบ้าอะไรของอีตานี่เนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องจุติราชันเซียนสวรรค์แห่งนครในตอนที่ 8 นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม